สวัสดีครับเพื่อนๆห่างหายไปหลายวันเลยนะครับวันนี้เลยเอาพิมพ์สมเด็จพิมพ์ปกโพนะครับมาให้เพื่อนได้ชมกันนะครับ ก็เป็นพิมพ์ปกโพ8กับ9นะครับพิมพ์นี้ก็สร้างในตอนที่ ท่านสมเด็จโต ได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าวาดวัดระฆังนะครับ ก็เป็นปกโพ8กับ9นะครับ เรามาชมความสวยงามกันนะเพื่อนๆครับ องค์นี้มัน จะมีลักปิดแล้วก็ปิดทองนะครับ นี่ข้างนี้8นะครับใบโพ8อีกข้าง9นะครับ ก็เป็นนี่เป็นเกศบัวตูมนะครับเข้าไปมีใบหูสองข้างนะครับ มือชนกันเป็น คล้ายๆ เขาเรียกว่าคล้ายๆนั่นครับนี่มี เส้นจีวรไม่ค่อยชัดนะครับเส้นจีวรไม่ค่อยชัด แข้งขาก็พอเห็นนะครับพอเห็นแต่ว่าหัวเข่าอาจจะสึกไปนิดนึงนะครับ แต่ก็ยังคงความสวยงามมีเส้นนิสนะสองเส้นนะครับลอง มี เขาเรียกว่ามีอะไร มีลักเห็นไกลๆที่ลอกไม่หมดเห็นไหมเพื่อนๆแล้วก็มีทองปิดด้วยนะครับ <coughs> ฐาน เขียงข้างล่างมีร่องน้ำเล็กๆเห็นไหมครับ แล้วก็มี ทอง ปิดลงไปที่ร่องไม่ได้ลอกออกนะครับ เพราะมันเป็นสิ่งที่ ยุบลงไปคือ ฐานเขียงเนี่ยมีร่องนิดนึงนะครับ ฐานสิงก็สวยฐานหมอนก็สวยนะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมกันครับ เป็นพิมพ์ปกโพ8กับ9ครับ ก็เป็นพิมพ์ที่หายากอีกพิมพ์หนึ่งนะครับสำหรับพิมพ์ปกโพเนี่ย ไม่ค่อยได้รับความนิยมกันแต่ผมเห็นความสวยงามของศิลปะนะครับ ที่ ช่างหลวงได้แกะแบบมาเนี่ยโอ้โหสวยงามครับ เนื้อสวยเนื้อขาว ออกขาวแบบงาช้างนะครับนี่ขาวแบบงาช้าง นี่เป็นเศษพระกำแพงซุ้มกอครับ แล้วก็มีผงถ่าน ใส่มาด้วยครับชมด้านหลังครับ รอยปูไต่เพื่อนๆเห็นไหมครับรอยปูไต่นะครับ รอยปูไต่รอยหนอนดนเห็นชัดเลยนะครับเอาหลังองค์นี้ นี่รอยหนอนดนเนี่ยโอ้ สวยครับ ก็ยืนยันการันตีความแท้นะครับว่า แท้แน่นอนสมเด็จพิมพ์ปกโพวัดระฆังนะครับนี่รอยปูไต่อีกจุดหนึ่งครับ สวยงามครับ ช่องของผมก็ดูความสวยงามนะครับ แล้วก็ดูความแท้ของพระนะครับ ดูกันสนุกสนุกสบายๆครับช่องนี้ เรา ประวัติศาสตร์นั้นเพื่อนๆก็ต้องไปหาชม